สวัสดีนะคะพี่น้องนะคะมาพบกับสาวภูไทอีกแล้วนะพี่น้องเนาะสาวภูไทยายเตื่อยจ้านะคะกับช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้พี่น้องยายเตื่อยผ้ามานะคะเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ผ้ามาตัด ดอกแขมเนาะพี่น้องอันนี้คือดอกไม้กวาดได้พี่น้อง เห็นชัดบ่อ้าย เฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้พี่น้องยาวเด้พี่น้องนะคะเนาะ ยายเตื่อยผ้ามาตัดดอกแขม ดอกก๋งเฮานี่แหละพี่น้อง เป็นปลาใหญ่เลยนะคะแม่นหมดที่บัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ๊ยสิล่มเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือดอกแขมนะคะหรือดอกไม้กวาด นี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย ดอกไม้กวาดหรือว่า ดอกก๋งนะคะ แต่ทางใต้เขาเรียกดอกอ้อเนาะ ทางเหนือเขาเรียกดอกก๋ง อีสานเขาเรียกดอกแขม แขมเขียวพี่น้องนะคะปนกันก็แขมแดงน้ำยาวยาวพี่น้องแต่สะอ่อนแฮง นะคะเนาะ เฮ้ย มาพอแล้วพี่น้องมังแน่นิ้วกับบักไงไงเลยพี่น้องนะ คุณนะความยาวมันพี่น้องคุณนะ เนี่ยเห็นบ่ไอ้
เห็นแล้ว
เนี่ยพี่น้อง เบิ่งหัน แขมที่ตรงนี้นะสวยมากเลยนะคะยายเตื่อยเข้ามาสวนนะคะแล้วก็แวะมาดูซอยนี้เนาะ โอ้งามพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่พี่น้องหลายกะหลายกะละแขมนะเนาะ
ถ้าพูดถึงซอยนี้เราก็เอารถใหญ่มาได้ไม่ใช่ไหม
เอามาได้ ทำไมเดี๋ยวมาไม่ได้ รถยังไม่เสร็จเลยดิ เรื่องของเอามาได้เอามาได้แต่รถเรายังไม่เสร็จเนาะ มึงแน่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง นี่
วัดดูวัดดูสาวเตื่อย
เบิ่งแน่พี่น้อง เนี่ยนะคะเนาะ คงจะเห็นกันอยู่นะคะพี่น้องเดี๋ยวจะเคยเห็นนะคะเนาะ เห็นไหมพี่น้อง
เห็น วัดศอกเอาศอกวัดเอาศอกวัดเขาว่ามันได้แขนหนึ่งของยายเตื่อยนั่น
ห่วย ศอกวัดก็เอาอีหลีแล้วพี่น้องก็มันยาวเนาะ เนี่ยพี่น้อง นี่นะคะเนาะ เนี่ยพี่น้อง
ปาดล้นเลย
จุ่มปลายมันก็ได้พี่น้อง ปลายมันก็ยังได้นะคะเนาะนี่ปลายมันน่ะเครื่องศอกพี่น้องปลายมันนะคะตรงนี้เขาต้องหักเอาอยู่แล้วนะคะ ตรงเนี้ย
งานยาแนว
แถวเนี้ย พุ่นน่ะพี่น้องเนี่ยใกล้สิฮอดปลายมันเนาะเนาะมันงามคักอีหลีเด้อพี่น้องอีตื้อก็บ่เคยเห็นอีหยังงามกระดอกกระเดี่ยพี่น้องนะเฮ้ยแต่สะอ่อนเนาะเนาะผู้ใดบ่สะอ่อนนำบ่นะคะเนาะ
ผ่านบ่ได้บ่
ฮะ
ผ่านบ่ได้พุ่นละติ
วาย เว้ยเอาเสื้อไปแล้วพี่น้อง
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ตัดเอาตัดเอา <laughs> บ่อดบ่อยากติ
สองคนคนเดินดินเนาะน้องเนาะยางสิบ่ได้ไหมพี่น้องฝนก็ตก มื้อนี้แรงแล้วจะตกอีกบ่บุขึ้นมาจากๆเลย คนที่ต้องการแขมนะคะ คนที่ต้องการแขม ส่งซิกหน่อยนะคะ ถ้าคนไหนนะคะผ่านเข้ามาแล้วเห็นคลิปนี้เนาะ ช่วยให้กำลังใจยายเตื่อยหน่อยเด้อนะคะ กดไลค์หน่อยนะคะ
ติดตามส้มตอนตากน้ำติ
ติดตามชมตอนตักปะปะนี่เจอยู่พาไปเบิ่งทางนี้พี่น้อง เดี๋ยวยังมาเอา มาเลาะเบิ่งสักวันหน่อยจัง
คือบ่เอามีดนี่ตัดง่ายกว่ามีดไอ้นะ
อันนี้เจ้า
มีดไอ้ว่างอยู่พุ่น
เอาดอกยางดอกได้ยางอย่างเงี้ย เดี๋ยวกล่องมันอยู่บุกว่ามันอยู่ไสเนี่ย
เดินไปอีก เดินไปอีก ขวามือ เลยเร็ว นี่ นั่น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  เห็นไหมซ้ายมือน่ะ นี่ก็ได้นะ
พาไปดูทางโน้นน่ะเยอะแยะตะเปะเลย เนี่ยพี่น้อง
ต้นแขมใหญ่กว่าคนอีกพี่น้อง
ไปว่าสิอ่อนอ่อนเนียบเนียบเลย ไปเอาแถวนี้ก่อนแล้วเรื่องอื่นบ่หัวเอามองมันงามก่อนแล้ว นะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมให้กำลังใจยายเตื่อยเด้อพี่น้องนะคะเนาะทุกอย่างปากแห้งพี่น้องปากบ่แห้งบ่เคยกินมันหมกเลยพี่น้อง ปากบ่แห้งบ่ได้กินหมกมันพี่น้อง เดี๋ยว ตอนนี้สิมาเอาไม้อยู่พี่น้องตัดเอาริมๆมันก่อนนะคะเนาะ เอาริมๆก่อนนะคะเดี๋ยวฮิมๆมันก็คงไปอะเนาะ แต่ว่าต้องเอาออกจากถนนให้เขาด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นทางสวนเขา ใครไม่รู้นะคะ ไอ้งามมากๆเลยเอา คอยอดใจไว้ได้ดิเอาได้นี่
อืม
ฮะ
เออ
เนี่ย เอาไอ้มาตัดคอยถ่ายเอา พี่น้องเดี๋ยวให้คนเดินดินตัดเนาะค่ะเนาะ
ว่าแล้วว่า แล้ว เดี๋ยวเอามีดเคี่ยงไว้ก่อน
ตั้งไว้หันแหละ มันหลายพี่ลูกพี่น้องเนี่ย เฮ้ยอ่ะ โอ้ยพี่น้องมึง พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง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 มา โอ้ยมึงเนี่ยปั่นใบอ้อยพี่น้องเฮ้ย ยายเตยสวอยน้ำนะคะแล้วกับดอกไม้กวาดงาม อุ้ย เอาคือบ่ตัดละ คุณอาเมฆก็มีแต่ขี้ฟ้าขี้ฝนพี่น้องเอ้ยฝนสิตก เบิ่งเด้อหวบมาบาดเดียวเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวเตะท้ายข้างหลังก็เดินดินเนาะ โอ้ อันนี้คือเฮาเอาแบบ เลือกเอาซะก่อนเนาะพี่น้อง เอาอยู่ใกล้ทางก่อนนะคะเนาะเดี๋ยว ได้มาเอาแท้ๆนะคะรถแล้วแล้วก็สิมาเอาแท้ๆก็สิแบบ โอ้ย บุกกว่านี้อีกพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง ยายเตยสิบ่ขายเป็นโลนะคะเนาะก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นขายเป็นโลนะคะเนาะแต่ยายเตยขายเป็นมัดนะคะสั่งกันได้นะคะเนาะพี่น้องมันไม่ใช่ธุรกิจนะคะแต่ว่า พอได้เป็นค่าน้ำมันรถกลับไปเยี่ยมบ้านนะคะ เพราะว่ามันเป็น คือเฮาหยุดยางเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่มีแนวสิมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยไปเยี่ยมบ้านแล้วเฮาก็ตัดดอกไม้กวาดนี่ไปส่งเพิ่นเนาะผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาได้นะคะเนาะเพื่อยามนี้เนาะพี่น้องมันเป็นนั่นโควิดนะคะงานเนี้ยผักดอกไม้กวาดเนี่ยมันอยู่กับบ้านนะคะเนาะ เป็นสินค้าโอทอปด้วยเนาะแต่ละหมู่บ้านนะคะทางอีสานเรานะคะไม่ว่าทางไหนนะคะเขาก็ทำกันทั้งนั้นนะคะแต่ผู้ใดที่อยากได้นะคะเนาะก็ เม่นใต้คลิปนะขอเบอร์โทรยายเตยได้นะคะผู้ใดผ่านไปผ่านมา มองเห็นคลิปนี้แล้วนะคะเนาะ ก็ เม่นใต้คลิปเลยนะพี่น้องเนาะยายเตยสิจอบเบิ้งนะคะผู้ใดอยากได้ก็เม่นมา ทั้งสองช่องเลยนะคะเพราะว่าช่องคนเดินดินกรีดยางพาราเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนะคะไทยทำคลิปเกี่ยวกับดอกไม้กวาดนั่นคือกันนะคะเนาะ ทักได้ทั้งสองช่องนะคะช่องคนเดินดินกรีดยางพาราหรือ ตามในไลน์นะคะ มึงให้อ้ายเป็นพ่วงเป็นพ่วงเลยมึงเนี่ยอ่อนโหนบโหนบไปทั้งหุ่นเนี่ย มึงเนี่ยเอาให้หมดเลยเถอะ
บ่ค่อยโลภดิ
บ่ใครโลภเลยพี่น้องเห็นมันงามข่อยสะอ่อนข่อยสะวอย ข่อยอยากได้ ข่อยอยากได้อยากได้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยอันนี้เฮาสิบ่เอาไปให้เด้อพี่น้องเนี่ย ถ้าชนิดนี้จะไม่เอาไปให้นะไม่เอามันกูดนะคะ เฮาสิเลือกอันงามๆให้พี่น้องแบบเนี้ยนะคะเนาะแขมแก่แบบนี้ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้จะไม่เอานะคะนี่เอาอันนี้ไม่เอานะสาม แบบนี้บ่เอาเด้อพี่น้อง เนี่ยแบบนี้จะไม่เอาไปให้นะคะเสีย
เอาใจ FC แล้วก็ลูกค้า
เอาใจ สีบ่เอาไปเลยนะคะเอาไปเป็นหยังสีบ่เอาไปให้นะคะเนาะเอาไปก็เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง ได้แต่ซุ่มอยู่ลุ่มนี่นะคะเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยปลายมันใส่หยังบ่ได้ใส่งานบ่ได้นะคะเนาะ
ซุ่มเทิงสิค่อยใช้งานบ่ค่อยได้ ซุ่มรวมคืออยู่ เนี่ยเพราะว่าซุ่มเทิง
เบิ่ง
มันสิ
โอ
กูด้
ยพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้เด้
อย่าหายเลย หอม
จะอ่อนเนาะ เอาคนหนึ่งอ๋ออย่าเอาอันนั้นยังวะ เออทีมมันงอ นี่ไงนี่ไงอันนี้ก็งอด้วยอ่ะแต่เอาได้อยู่ข้างล่างนะช่างเถอะไม่ต้องเอาอ่ะ เอาไปก็ได้นิดเดียว เอาละพี่น้องเอาที่มันงามๆนะคะให้พี่ให้น้องเฮานะคะเนาะเอาให้จุใจไปเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวปี ไม่ปีฮื้อพอสิโทรมาหาอีกเอ้ยดอกไม้กวาดอีกแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยตายละ คนเดินดินเอ๋ย อะไรมันจะอ่อนโนบโนบขนาดนั้นล่ะ เอ้ยพี่น้องคนน่ะเดี๋ยวถอดถุงมือกันพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนะพี่น้อง เนี่ย โอ้เบิ่งความยาวเด้อพี่น้องว้า ว้ายว้าย ว้าย ว้าย ว้า อาย My God อุ้ย My God อะไรมันจะงามขนาดนี้อุ้ยเฮ้ยคุณน่ะยังเป็นกอกอพี่น้องเอ้ย อย่าลืมนะคะนะเขามาล่ะก็อย่าลืมซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเตื่อยนะคะหรือใครอยากได้ดอกไม้กวาดก็เม้นต์มาเลยนะคะ เดี๋ยวเดินมีเดินเดินเดินว่าสันพี่น้องโอ้
ต้องมันแล้วไปวันที่
ตกไทยพี่น้อง เดินเดินว่าสัน เดือนมีนาเนาะค่ะเนาะ เดือนหน้าเนี่ยนะพี่น้องถ้าได้ออเดอร์ตามออเดอร์เราก็จะไปทันทีนะคะ ไปอีหลีพี่น้องไม่ได้ไปเล่นนะ รอรับได้เลยนะคะ ไม่เคยผิดบิดพลิ้วเฝ้าสั่งเฝ้าสั่งพี่น้องเฝ้าสั่งนะคะถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วยาวบ่ยาวเอาให้หมดเลยมองหัน พี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้คนเดินดินกรีดยางพารา กับสาวภูไทยยายเตื่อยจ้าในเด้อพี่น้องเนาะ เอาบุกไอ้บุกบุกไอ้บุก บุกเท่าบุก บุกเท่าบุกกินกันก็เอาน้ำเท่านั้นนะหูยคัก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 ไอ้คัก โอ้คัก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 ไอ้ โอ้ซุมเจ้าสะอ่อนน้ำข่อยอยู่บ่ ซุมเฮ็ดดอกไม้กวาดนั่น ซุมเฮ็ดไม้กวาดนั่น ซุมเจ้าสะอ่อนน้ำข่อยอยู่บ่ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาเด้อค่ะ สั่งมาสั่งมารัวๆมาเลยนะคะสินค้าจะออกเดือนมีนาเด้อ
นี่บ่เอาตัวเนาะ พูดแล้วเอาบ่ได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะมาเอาที่หลังเอาหมองนี้ก่อนน่ะมันบ่มีหมองใส่เมื่อน่ะ
ใส่เหี่ยวใส่รถผมป่า
อ้าวคุยไปว่า คนเดินดินไหม บอกกับกล้องเลยอ้ายอย่าสตัดแต่แขมเลยเห็นแขมงามมันก็งุบงับงุบงับ
ตอนแรกก็รถติดเหตุนี่ล่ะ คนเมาเหล้า ขี่ไปขี่โอ๊ตอันนี้ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาที่มันงงๆไม่ต้องเอาเลยเลือกที่สวยที่สุดให้ FC ดิ
เดี๋ยวกันเด้อ เลือกก่อนเพราะว่าเขาเลือกได้เนาะ ไม่ได้ปลูก ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
อ้าว ทำไมว่าแมวแมวงั้นน่ะ
ไม่ได้ใส่
ก็ให้ FC เด้
ก็ไม่ได้ปลูกปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
เนี่ยอันนี้ก็เอาได้นี่ไอ้มันบ่ได้งอ
นี่เอาได้ไหม
เอาได้
เลือกเอาอันงามๆเนาะ
เอาแต่สีสางใบได้บ่นั่นตัดแล้วนั่น
โอ้
อันงอนะงอ
สร้างใบก็ไม่ยากเห็นไหมนี่
บุบบุบวาบแน่ก็อดสาเบิ่งเอาเด้อ FC เอ้ยนะคะเนาะมีกล้องกับกล้องมือถืออยู่อันเดียวพี่น้อง เครื่องพันกว่าบาทนี่แหม่พี่น้องทนเอาทนเอานะคะเนาะให้กำลังใจเยอะๆกับกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะแชร์ออกให้แน่นะคะหรือกดติดตามก็ได้นะคะ
ไปคุย
สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งข่อยสิให้ซุมเจ้าเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งความยาวของก้านนะคะ ดูนะคะ ดูนะข่อยย่านแต่ซุมเจ้าได้ตัดออกอีกพุ่นแหละ เนี่ย เจ้าสิแต่งทำใด ไม้กวาดนั่น เนี่ยข่อยย่านแต่ซุมเจ้าว้ายตัดออกอีกว่า มันยาวโพดว่าทักบ่ได้พออีกแหละ
อยู่ข้างล่างเงาก็นี่อีกเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง
เบิ่ง นี่เราต้องเอาออกให้เขาด้วยนะ เดี๋ยวเขาเข้าไปสวนไม่ได้ อย่าให้เขาให้ น้ำก้น
มาอย่างไรก็
ฮะ
ต่อไปบ่ต้องมาอีกเด้อติ บ่เอาออกติ
เราทำอะไรก็ได้นะให้เพื่อนเขารักให้เพื่อนบ้านรักนะคะเพราะว่าเรามาอยู่ต่างถิ่นเนาะ ไม่ใช่มาอยู่ให้เพื่อนเกลียดนะคะมาอยู่ให้เพื่อนรัก มาหามิตรภาพนะคะ ถ้าจะหาเรื่องนี่ต้องหาอยู่ที่บ้านปะเลอะปะเตอะนะพี่น้องเนาะ ย่างเขกหัวกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจนั่นมันก็ได้แล้วเรื่องนะคะเนาะ ไปต้องพักตัวพี่น้อง ว้าย สุดยอดเฮ้ยบลองกองก่อยพี่น้องเอ้ยเอาอีกเหรอ
เอาออกจากทาง
เสร็จแล้วเราก็ออกจากถนนให้เขาเนาะเพราะว่าเราเอาข้างถนน พี่น้อง แขมปลานี่เดี๋ยวยายเตยอยู่พาพี่น้องย่างเลาะไปทางหุ่นชักเข้าเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเด้อนะคะจะไม่มีการตัดต่อ ถามเขาแล้วนะคะที่นี่เขาบอกว่าเอาได้เลย เขาบอกว่านะคะ แต่ว่าต้องออกจากถนนให้เขาด้วยนะคะ เอาเลยเลยว่าสั่นพี่น้อง มึงพี่น้อง โอ้ยหลายคักพี่น้องเอ้ย มึงพี่น้องความยาวมันนะคะ ความดกของผัวนะคะเนาะ พี่น้อง ทนบ่ได้พี่น้องหักมา3-4การไอ้มึงเนี่ย เอามีดเขาดิไอ้ ทำไมไม่พากันเอามีดเนี่ย พี่น้องเนี่ย ทนบ่ได้แห้งพี่น้อง พี่ลึกเนาะเถาเนาะงามคักเนาะ เครือ มืดแล้วเครือ นี่ซุ่มตรงก็มี เฮ้ย อีกแล้วนะคะ อีกแล้วนะคะ หลายค่ะพี่น้อง ว้าว อันนี้คือหนึ่งโคนนะคะ สดๆอยู่นะหนึ่งโคนเนี่ย แต่อยู่นี่เขาจะซื้อเป็นฟุตนะคะเนาะ ฟุตละ35 บาทนะคะเขาซื้อที่นี่ แต่เรา ขาย รับซื้อเขาน่ะโคตรละ100 ยายเตื่อยบ่ได้หยังนะคะเนาะ ยายเตื่อยถ้ายายเตื่อยสั่งเพิ่นตัดให้ ยายเตื่อยก็สั่งเพิ่นตัดโคนละ 100 นั่นแหละพี่น้อง ยายเตื่อยสิบ่ได้หยัง
ใจเอฟซี
ได้ใจเพิ่นแหละ คนอยู่นี่เพิ่นก็อยากได้หารายได้คือกันนะคะ แต่ว่าก็บ่มีไผตัดนะคะ ขนาดยายเตื่อยบอกส่ำนี้ยังบ่มีไผตัดเลยนะคะ ยากเวียกพี่น้อง เขาบ่เห็นความสำคัญของดอกก๋ง <laughs> พุ้นน่ะ พี่น้องพุ้นน่ะ เนาะ ข้างในพุ้น แต่งามๆ นะคะ ตามคนเดินดินปะ พุ้นน่ะ มันหลายหลาย สิเอาเมือได้บ่นี่ มอไซค์มาพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดสวน เฮ็ดไร่ มาฮอดเห็นดอกก๋งก็เลยฟันเมือนำ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาพ้ออีกแล้วนะคะเนาะ มาพ้ออีกแล้วนะคะ ค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้เตยขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันอีกคลิปหน้านะคะเนาะ เพราะว่าคลิปมันยาวนะคะ ตัดต่อเป็นสองคลิปนะคะ เจอกันเด้อพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ